Bangkok Gossip กระซิบ
อะโยโยงานนี้พี่เจเจตรินก็มาละตุ๊กตาเดอะวอยซ์ก็มาละโอ้โอ้ยใครๆก็มาเพราะว่างาน Chilling in the Park ละเขาเนรมิตลานหน้าโครงการ Park เอ็กโซเกษตรนวมินทร์ให้บินลอยฟ้าไปด้วยสวนสนุกสุดหรรษาในการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนุสาสิริละป๋าวิษณุ ซี อี โอบอสใหญ่เขาก็เลยจัดให้ละด้วยการระเบิดความมัน and fun fair ว่าจะเป็นถึงเจ้าพ่อวงการอสังหาขนาดนี้แล้วเคยเบลอแบบว่าเดินเข้าห้องตัวเองผิดบ้างไหมครับ
เอาเอาเอาแล้วจะเข้าไปได้ยังไงล่ะครับที่ห้องเนี่ยเพราะว่าแต่ละห้องมีการ์ด access ของส่วนตัวคงยากนะครับที่จะเข้าไป <laughs> ถ้านอนคนเดียวคงไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามีคนอื่นนอนด้วยแต่ถ้ามีคนอื่นนอนด้วยนี่คงคงเป็นปัญหาแน่นะครับ
เอเอเอละที่พูดมาว่ากลัวมีปัญหากับศรีภรรยาคนสวยคนนี้ชิมี แล้วฝากมาดามหมวยละครับละเคยเจอกรณีผิดห้องบ้างอ้าเปล่า
เคยมีคนมาเคาะห้องตอนตีสี่มั้งคะเคยมีคนมาเคาะห้องตอนตีสี่มั้งคะ <laughs> มันก็ผิดปกติอยู่แล้วสงสัยก็คิดว่านั่นเพราะว่าวันนั้นไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศด้วยค่ะ
อุยตาถ้าเป็นคนละคงไม่เท่าไรเลยแต่ถ้าเป็นกุ๊กกุ๊กกูนี่ละเส ละสวดมนต์ด่วนครับ ขนาดเซเลบสาวสวยหน้าใสคนนี้แล้วก็ยังเคยเจอมาแล้วตัวเป็นๆล่ะเฮ้ยขนลุกซู่
เคยเจอครั้งหนึ่งตอนไปที่อังกฤษค่ะ ก็นอนนอนอยู่ๆก็เห็นผู้หญิงสีขาวๆลอยผ่านกำแพงห้องไปเลยลอยผ่านกำแพงห้องไปเลย
คิดในแง่ดีเขาอาจจะมา say hello กับคนสวยก็เป็นได้ เอาเป็นว่าพักสักครู่แผ่เมตตาแป๊บหนึ่งนะช่วงหน้ามาดูวีรกรรมขำๆผิดห้องของเหล่าเซเลบกันต่อครับ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูว่าใครมาแต่ถ้าเปิดออกมาแล้วเราเป็นคนแปลกหน้ามาเคาะห้องผิดละจะทำยังไงล่ะครับ
อ้าวเราก็ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ แต่ว่าเราต้องดูหน้าเขาก่อนนะว่าถูกเปคหรือเปล่าถ้าเกิดว่าถูกสเปคเราก็ทำเป็น เออ ก็ยิ้มให้เฉยๆ <laughs> แล้วก็มาเข้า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 มา
แหมพูดยังไม่ทันขาดคำแล้วก็ทำผ้าเช็ดหน้าตกซะแล้วโอ้ยหนุ่มห้องไหนว่างอะช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าหน่อยเร็วละพรีสมาที่ด้านชายหนุ่มกันบ้างดีกว่าละอย่างนายคนนี้ละฮีก็เคยนะเคาะห้องผิด
เคยครับ ก็นัดกับเพื่อนไว้แหละฮะว่าจะมาแบบ meeting ปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วนั้นคือแบตหมด เราก็เลยว่าเฮ้ยจำไม่ได้อะไรไม่ได้ เราก็เลยไปเคาะอีกห้องหนึ่งกลายเป็นว่าไม่ใช่เพื่อนเรา กลายเป็นห้องผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็นโชคดีน่ารักด้วยนะ
ก็มีบ้างนะคะ ก็บ่อยอะค่ะ ก็มีครั้งหนึ่งค่ะไปหาเพื่อนที่ที่คอนโดที่หนึ่งแถวทองหล่อ ไปเคาะปึ๊กปึ๊กปึ๊กเฮ้ย ประตูเปิดออกมาคือแบบ เป็นผู้ชายหล่อมาก
หล่อมาก
ชะนีดิฉันใช่ไหมคะ ดิฉันก็แบบตะลึงนิดนึงค่ะ เขาก็คงแบบตะลึงในความงามดิฉันนะคะ ก็แบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยชี้ให้ดูว่าเนี่ย ห้องเขาเบอร์นี้นะ แต่ไม่จบแค่นั้นนะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ มีดิวต่อนิดนึง ชื่ออะไรคะ อ๋อ อยู่ห้องนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย
จำเจิดประเสริฐศรีมากค่ะคุณพี่และเป็นการดิวที่เนียนนะบอกเลยแล้วสาวๆคนไหน จะจำไปใช้แล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่อย่าเผลอไปเคาะผิดบ่อยละประเดี๋ยวงานจะเข้า
Bangkok Gossip กระซิบ